สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดเหยื่อดักกุ้งสูตรโบราณนะครับเนาะเหยื่อดักกุ้งสูตรโบราณนี่ครับส่วนผสมบ่มีหยังเลยครับข้าวเหนียวกีข้าวเหนียวเผานะครับเนาะเผาให้มันใหม่ๆจักหน่อย นี่ครับ เผาให้มันใหม่ๆจักหน่อยนะครับเนาะ แล้วก็ปลาร้าครับ นี่ก็คือสูตรเหยื่อดักกุ้งสูตรโบราณเลยครับสูตรโบราณพอเอาเอาข้าวเหนียวเฮ็ดเป็นแบนๆนะครับก่อนจะไปเผาเฮ็ดเป็นแบนๆมันจะได้ไหม้เข้าไปข้างในน้ำหน่อยเนาะ พอได้ข้าวเหนียวมาแล้วนะครับ เอาใส่ครกตำครับ ใส่ครกลงไปเลยครับนี่ ลงไปเลยเราก็ตำครับ ตำให้มัน ละเอียดนะครับเนาะ แต่ว่ามันจะบ่แตกละเอียดนะครับมันคือสิเหนียวเหนียวนี่แหละ มันก็สิเหนียวเกาะเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ระหว่างนั้นก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปน้ำครับพี่น้อง หยอดไปทีละน้อยนะครับอย่าเฝ้าใส่ทีละหลายเนาะใส่ไปทีละน้อย ตำไปเรื่อยๆครับ ตำให้มันเข้ากันนะครับ ให้มันเหนียวตุยเลยนะครับมันค่อยปั้นก้อนได้เนาะ หอมขนาดได้ครับนี่ ขนาดคนตำยังหอมเนาะ ตำไปเรื่อยๆนะครับ ตำจนมันเหนียวนะครับเนาะ ค่อยๆหยอดน้ำปลาร้าเรื่อยๆครับระวังตำเนาะ หยอดลงไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าอย่าหยอดทีละหลายนะครับหยอดทีละหลายเดี๋ยวมันเหลวเนาะเดี๋ยวมันเละ หยอดลงไปแล้วก็ตำไปเรื่อยครับให้มันเข้ากับน้ำปลาร้าดีๆเลยนะครับเนาะ ถ้ามีปลาร้าโตนี่แห้งดีครับสูตรโบราณนี่ นี่ครับเหยื่อดักกุ้งสูตรโบราณนะครับของแท้ ตำไปเรื่อยๆครับ เริ่มเหนียวแล้วครับนี่ตอนนี้ นี่ครับมันเริ่มเหนียวแล้ว แต่ว่ามันท่านเหนียวดีนะครับเนาะต้องตำให้มันเหนียวจนเป็นก้อนนี่ดีนะครับนี่มึง มันท่านเหนียวดีปานใดเนาะ ต้องตำให้มันเข้ากันเหนียวเหนียวไปเลยครับ เนี่ยเริ่มเหนียวแล้วเริ่มติดสากแล้วแสดงว่าเริ่มเหนียวนะครับเนาะ เริ่มเข้ากันเริ่มเหนียวแล้วหยอดน้ำปลาร้าอีกครับหยอดไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เห็นก็ยังตำมือบังไฟนี่ครับ <laughs> ตำมือบังไฟเขาก็ใส่น้ำกล้วยเนาะ อันนี้คือกันครับ ใส่น้ำปลาร้าไปทีละน้อย บอกไปแต่ว่าพ่อมวลนะครับเนาะ เริ่มได้ที่แล้วครับ นี่ เริ่มเหนียวตุยแล้วหอมแมงหัวเขียวมาเต็มเลยครับแมงวันหัวเขียว ที่ตำนี่คือตำให้มันเหนียวนะครับเนาะตำให้มันเหนียวมันจะบ่แตกก่อนเนี่ยเราปั้นเนาะ นั่นครับอันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ได้ที่แล้วนะครับนี่ นี่ครับเบิ่งสภาพมัน นี่ครับ กลิ่นหอมขนาดเลยก็ปั้นเป็นก้อนได้เลยครับแบบนี้ แค่นี้นะครับเรียบร้อยนะครับสูตรโบราณเนาะ ปั้นเป็นก้อนตามมักเลยครับ ผมมี ใส่อยู่หกอัน ผมก็สิปั้นหกก้อนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่แล้วนะครับเนาะ สูตรนี้ลองเอาไปใส่เบิ่งนะครับพี่น้องดักได้ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวนะครับเนาะ แล้วก็จะคอยติดตามผลงานในคลิปต่อไปนะครับเนาะเดี๋ยวก็สิไปดักหลังจะเข้านึงนะครับเดี๋ยวคอยติดตามผลงานคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ